เออครับผมวันนี้อยู่ในเกมไอ้ Need more Cold ถึงว่ามันจะนานหน่อยนะแต่ผมก็ลองเล่นอยู่ดี อืม เอ้ยเปลี่ยนหน้าสีแล้วอะ ใช่วันเนี้ยฉันจะไปอารีนาแกรนเดอร์ในที่โรงเรียนแต่ว่าแม่ฉันไม่ให้ฉันไปโรงเรียนเพราะว่าฉันว่าฉันป่วยเมื่อวาน และฉันต้องไปโรงเรียนให้ได้ ให้เราไปคุยกับแม่ใช่ไหมเดี๋ยวรอสำรวจทุกอันก่อน ว่าจะเหมือนกับอะไรว่านีโมฮีเดแต่ผมก็เคยดูแล้วนะเคยดูของพี่คชาด้วย อืมไม่มีอะไรดูทุกบ้านก่อน นะเออแม่ครับวันเนี้ยลูก ลูกของแม่ คนนี้ผมไม่ปวดแม่แกยังป่วย เออแน่ใจเหรอลองเช็คดี เห็นไหมแกสี่สิบองศานี่ว่าลูกอะต้องไปอยู่ในห้องน่ะเบอร์ที่สุด หนึ่งเลย เปิดภารกิจคือต้องไปเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างเลย คือลดอุณหภูมิประมาณ ศูนย์จุดสี่ เปิดหน้าต่างให้มันเย็นขึ้นอ่ะ เออแม่ครับอะไร เออไม่เปิด เปิดดูอุณหภูมิพี่ว่าเครื่องอุณหภูมินั่นพัง สามสิบแปดองศาก็ลดนิดหน่อยแต่ต้องอยู่บ้านต่อหนึ่ง เออ นี่จะยากกว่าที่คิดปิดไฟบ้านปิดไฟทุกอย่างเลย ผมอ่านภาษาอังกฤษเป็นครับทำไมผมอ่านภาษาอังกฤษเป็นผมเรียนหนังสือเออไม่ใช่ดิ เมื่อก่อนจะปิดเทอมผมได้เกรดสี่วิชาในวิชาภาษาอังกฤษนี่แหละ เออไหนว่าอ๋อนี่ไง แม่ yes sir เทอร์โมมิเตอร์ สามสิบสี่ก็ยังเก่งก็เดินยังป่วยนี่เฮ้อ มันเย็นลงแล้วเนี่ย ปิดไอ้เครื่องฮีเตอร์หมายถึงสีเหลืองใช่ไหม ไอ้ฮีเตอร์นั่นน่ะฮีเตอร์มันทำให้เราอุ่นขึ้นแม่งไม่ชอบเปิด เปิดเครื่องฮีเตอร์อะกลายเป็นตรงข้ามกับความร้อนตรงข้ามความร้อนเลย อืม เออแม่ครับผมเชื่อว่า มันเป็นไปได้ว่าเครื่องเทอร์โมมิเตอร์นั่นมันจะพังและ เชื่อ ใจอุณหภูมิหน่อย ยี่สิบแปดองศา ลูกควรนอนได้แล้วลูก เออ บางทีก็ต้องเปิด พัดลมเปิดพัดลม ผมอ่านภาษาอังกฤษแฟร์แปลว่าพัดลมพัดลมฮาตาลิ ลมฮาตาลิเลย เฮ้ยแม่ โอ้อะไรทำไมทำไมลูกไม่นอน เออไม่มี ไม่มีอะไรพลาดอะไรไม่มีอะไร สิบสององศา ลูกจุดได้จุดกวนแม่ได้แล้วได้โปรด อ๋อ อ๋อฉันรู้แล้วต้องเปิดไฟ แล้วทำไมไม่คลีนอะไรอีกล่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยจอแนวตั้ง เอาจริงอะร่างกายอายุสิบสององศาเนี่ยแบบ มึงอะตายไปแล้ว เออจะเอาอะไรวะเอาไปเผาไฟ เฮ้ยแม่ ตอนเนี้ยคือทวิตเตอร์อาจจะมีบางอย่างก็ได้ โอเค โอเคครับแม่ หกองศา ลูกควรจะอาบน้ำ อาบน้ำเย็นได้แล้วลูก เฮ้ย เฮ้ย เราคิดอะไรดีแล้ว มันให้เราอาบน้ำเย็นใช่ไหม ตัวเราก็จะเย็นขึ้น อ่ะ นี่นี่เราก็เย็นมาก แต่ทำไมตัวเราเมื่ออาบน้ำมันโคตรเย็นจี๋เลย โอเคแม่ พอดีอ่ะ จริงๆอ่ะผมไม่ได้ป่วยนะ อืม ดูเช็คดี yes ศูนย์องศางั้นเหรอปกติเมื่อร่างกายเท่าอายุลูกอะปกติอุณหภูมิของแม่ลบสองพันองศา ตลกเปล่าแม่ อยู่ขั้วโลกเหนือไม่หนาวเหรอ เอาเลยมีแค่อาหารคือหยิบแก้ว โอ้ย จอแนวตั้งไอเวน ถือน้ำแล้วก็กินอาหารเช้า ดื่มน้ำแล้วก็กินไอติมลบหนึ่งองศาเลยกลายเป็นสององศา อาหารเช้านี้มันโคตรน้อยอ่ะ เออผมกินอาหารเช้าเสร็จแล้วแม่ ผมอ่ะมันรู้สึกเย็นขึ้น เริ่มไปเช็คหน่อย ลบห้าองศา ไม่ต้องอะไร หยุดกังวลได้แล้ว เออฉันต้องไม่ยอมว่าเริ่มตัวจะยอมแพ้ ไม่ไม่ยอมหรอก มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับเครื่องท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำเหรอ อืม เอาอันนี้มาเทน้ำเลยพร้อมกับเอาแล้ววะ แช่ตู้เย็น อืม แล้วก็ใส่น้ำแข็งในท่อเหรอ ใช่ เนี่ยแหละใส่ในท่อวางคิดเป็น เออแม่ ตอนผมคิดแล้วว่า ผมเนี่ย เครื่องอาจจะเย็นมาก ลบสิบองศา ออกจากห้องแม่ละ ลูก เมื่อกี้ต้อง ฮะ ระเบิด ระเบิดไอ้ฮีเตอร์ในหลังบ้านเหรอ อืม จงหมดเลยเอ้ยแกทำอะไรนุ่มหน่อย เอ้ยแกพูดได้เหรอ เผาซะ อืมลบห้าห้าสิบองศามั้ง อุณหภูมิ ลบสองร้อยยี่สิบองศาไปนอน เออต้องการเย็นกว่านี้ อะ หมายถึงอะไรเนี่ย เฮ้ย ไปเอาอะไรวะ ไอ ไนโตรเจน มาเนี่ยนะ มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ มันหนักมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหโคตรเย็นจี ลบเท่าไหร่วะเนี่ย กูยังไม่ทันเห็นเลย ตอนนี้กลายเป็นน้ำไนโตรเจนแล้ว เออแม่เช็คอุณหภูมิที ไม่ เออแม่แม่ได้เปิด ฟรีซ ลบสามร้อยยี่สิบองศา ลูกยังป่วย หยุดถามในเวลานี้ได้แล้วไปนอน อืม เดี๋ยวฉันจะไปซื้อออกข้างอ่าออกไปข้างนอกไปซื้อ หาอะไรบางอย่างในร้านข้างนอก ฮะมันชื่อว่ามันชื่ออะไร Giant Fan or Say Shield เฮ้ย นายต้องการเย็นงั้นเหรอ เออใช่ มันราคาเท่าไหร่อ่ะ เออผมว่าราคาเป็นล้านได้ โอเค เดี๋ยวฉันส่งที่กับ ไอ้พัดลมยักษ์ให้ โอ้โห เยี่ยมเบลอเตอร์เลย อืม เออแม่ทำไมแม่รู้สึกไม่เย็น ก็เหมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ฉันจะเช็คอุณหภูมิเออขอบใจแม่ที่เช็คอุณหภูมิให้ หนึ่งพันยี่สิบองศากูยังมียังป่วย และลูกต้องอยู่บ้านซะ โอ้ต้องมีพระเจ้าช่วยกูแล้วเนี่ย เฮโจชูเจออเมเจน คือเรา ต้องช่วยเหลือใช่ไหม คุณลูก เออเย่เราจะได้หิมะที่มันดีๆ ได้เดี๋ยวจัดให้ โอ้โห มันอุณหภูมิเท่าไหร่วะ มันอุณหภูมิเท่าไหร่อ่ะเออแม่ดูเริ่มเป็นหาแล้วแหละ เออ ใช่ใช่โอเค สองลบสองพันยี่สิบองศา ว้าว ลูกยังไม่ได้ป่วยนี่ เออ แค่แม่ล้อเล่นนะ เออต้องการเย็นกว่านี้ ฮะ ใช้ผ้าห่มบังดวงอาทิตย์ ไอ้จบประสบอันนี้จะดับแก อารีนาเกมเนี่ย การฉัน โอ้โห ต้องกดค้างเลยเหรอ ต้องการเย็น แบบเนี้ย ต้อง เธอต้องการฉัน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เบลอเตอร์เลย โอ้โห หนึ่งหมื่นองศา หรือว่าหนึ่งแสนเนี่ยหนึ่งแสนหรือว่าหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเออไม่ใช่หนึ่งแสนสองพัน หนึ่งแสนสอง หมื่นยี่หนึ่งแสนสองหมื่นยี่สิบโอ้ลูกยังไม่ป่วยนี่เพราะว่าลูกยัง yes yes ไปโรงเรียนเลย ไม่รู้ว่าทั้งโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่นานๆเนี่ยมีแต่ตอนกลางคืนเลย แตก Good ending มั้งคุณได้พบอารีนาเกรเดอร์แล้ว เออ ก็แค่นี้แหละ เอาละครับผม มาเล่นเกมอีกอันหนึ่งรู้ว่าต้นฉบับแน่นอนเลย Need more Heat เกมที่เราต้องไม่อยากไปโรงเรียนในวันจันทร์ ใช่ในวันจันทร์ อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว เสียงก็ตกแตกเลยเฮีย อ้าวเฮียเสียงแข็งโอ้ไม่นี่วันจันทร์อีกแล้วฉันน่าจะต้องไปโรงเรียน เออจริงๆยังอยากอยู่บ้านสักพักในวันเนี้ย แต่ถ้าไปบอกพ่อกลัวว่าฉันป่วย พ่อว่าฉันเนี่ยเนี่ยฉันนี่มันฉลาดจริงๆได้ถามพ่อเลยว่า โอ้ว่าคุณป่วย แต่ผมต้องเปิดประตูทุกอันเลยครับ เผื่อจะได้การทำภารกิจแปลกๆ โอ้โหทำไมพ่อมึง เออพ่อวันเนี้ยผมรู้สึกไม่ค่อยดี แล้วผมป่วยตอนนั้น ผมจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ เนี่ย ฮะ มาดูก่อนดิ สามสิบหกจุดห้าองศา ลูกก็ยังโอเคนี่ว่าพ่อให้ลูกไปโรงเรียน แล้วเมื่อไหร่ก็จะอืมไม่เงยเราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่ง แน่เธอจะเปิดห้องฉันเปิดไฟโยกอนป่วย อ่าเปิดไฟในห้อง เปิดไฟในห้องเลย โอ้ผมคิดว่าเล็กคนในคอมพิวเตอร์ ซึ่ง อาจจะมีอะไรพลาดเกี่ยวกับเครื่องอุณหภูมิแน่นอน เออ ตรวจก่อนได้ไหมโอเค สามสิบเจ็ดจุดศูนย์องศาก็เริ่มป่วยนี่ ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มกว่านิดนึงมันไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกไปโรงเรียนซะ เออจะเกิดความร้อน เปิดไฟทุกห้องเลยในบ้านเนี้ย โอเค เอาเหี้ยอะไรวะ แม่งก็มาขู่ เมื่อขณะกูเปิดไฟ อ่ะเปิดไฟทุกห้อง อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วทำไมพ่อมันดูเครียดเครียดวะ เอา เออพ่อผมเชื่อว่าวันในวันนี้ผมจะป่วยจริงๆเอ้ย สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดองศาโอ้โหปุเริ่มป่วยป่วยละ มึงแค่โอเคนี่นี่ไปกินอาหารเช้าและอาบน้ำซะ โอ้ โอ้ไอเดียของฉันกำลังคิดละ อืมกิจการ อาบน้ำร้อนเลยอ่ะเพ่ แล้วก็เปิดน้ำ แล้วก็อะไรวะ มันบอกให้ทานอาหารเช้าใช่ไหมเอ้ยให้เราหยิบแก้ว ใส่โกโก้แล้วก็มี อืมอาบน้ำ ได้บวกสององศา เฮ้ย ได้สี่จุดห้าองศารวมกันเป็นสองจุดห้าองศาเลย เออพ่อผมตรวจเทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์อีกทีดี แม่งเอ้ย สี่สิบจุดสององศาโอ้โหป่วยเนี่ย ไม่มีปัญหานี่ควรไปโรงเรียนได้แล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องนอนซะ โอเคพ่อ หมายถึงอะไรวะเสื้อแบบไหน เสื้อหมายถึงที่ไอ้รูปป้านั่นเหรอ รูปที่กูเห็นนั่นแหละ อ๋อเสื้อกันหนาว จะได้หนาวจะได้หนาวขึ้นเออโอเคผมว่าผมเชื่อว่าผมป่วยจริงๆ อืมใช่ ใช่ฉันรู้ทวิตเตอร์ใช่ไหม สี่สิบจุดเจ็ดองศาโอ้โหเหี้ย ปวด เห็นอืมเห็นแล้วนะไม่ป่วย โอ้ยฉันต้องการ จากนี้เราต้องเปิดให้มันฮีกว่านี้ เอาละปิดหน้าต่างทุกอย่าง ปิดหน้าต่างทุกอย่างเลยเหรอ แล้วก็เปิดฮีเตอร์ บวกหนึ่งองศา ที่ห้องเครียดขนาดตอนที่กูเปิดนี่เนี่ย โอเคอย่าลืม ปิดหน้าต่างทุกอย่าง อ่าเรียบร้อยคราวนี้ก็ไปหาพ่อ พ่อ เอาตรวจเทอร์โมมิเตอร์อีกทีดิเพราะว่าผมคิดว่าจริงๆอ่ะ มีอาการผิดปกติแน่นอน สี่สิบหกจุดเจ็ดองศา <laughs> กูอยากตาย ก็โอเคนี่ เตรียมตัวแล้วไปโรงเรียนได้แล้วเดี๋ยวรถบัสมันก็ผ่าน เออมันยังไม่อีกเหรอ มันว่าจะข้ามลงเร็วแล้วแหละไม่หวันหรอก Turn on stove and everything in hot water หมายถึงก็ต้องเปิดวาล์วน้ำทำไมมันเหมือนเงาอ๋อเงากระจกไง อ่ะเปิดแล้ว แล้วทำไมพ่อหัดอะไรวะก็อ่ะ นี่ยังลูกยังไม่มาอีกเหรออืม ผมทุกอย่างว่าพ่อเนี่ยต้องผมให้ผมพูดถูกจริงๆ เออใช่ฉันโอเคอยู่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด เหมือนประเทศไทยหน้าร้อนเนี่ย โอ้ลูกโอเคตอนนี้ไปซะ อะไรวะกูต้องการให้มันทำมากว่านี้ ต้องการเพิ่มไฟ ฮะเผาการบ้านในไฟหมายถึงอะไรวะ โอ้โห today homework เล่นแถมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอสงสัยว่ามันไม่ทำการบ้านเยอะหรือว่ามันทำไปแล้วแต่มันก็เยอะอยู่ดี อ่าเรียบร้อยโอ้โห เหี้ยวิ่งฝากเถื่อนชัดๆเลย ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด โอ้โห ไม่จะบ้าไปเลยละไม่งร้อนอีกเดี๋ยวพวกเราก็ตาย ไม่มีอะไรต้องงไม่มีอะไรพลาดแล้วนี่กับลูกอะเออตอนนี้จะเอาจริงแล้ว ฮะ เอาส้อมใส่ในไมโครเวฟและที่บางอย่างคืออย่าทำตามที่บ้านเออใช่ โอ้โหยังไม่ถึงแปดไม่ถึงศูนย์นี่เลยนี่แค่เพิ่งสองวิ หกสิบเจ็ด เลือกแกยังไม่ป่วย เออต้องการความร้อนกว่านี้อีก โอ้โหต้องเผารถเหรอเนี่ย อืมเติมราดน้ำมันแล้วทำไมพ่อมันไม่ส่งเลยวะปกติในบ้านเราอ่ะ ต้องให้ลูกพ่อแม่มาส่งอ่ะโอ้โหตดด้วย จุดไฟเลย โอ้โห โอ้เหี้ยปากปากเถื่อนกว่าเผาการบ้านอีก อืมสามสิบองศา โอ้ my god แม่งไอน้ำกว่าอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดโอ้โหเกือบร้อยองศาเลย ไปโรงเรียนได้แล้วเอ้ย ฮะ เผาสวน ดอกไม้หรือว่าอะไรเผาต้นไม้เหรอ อืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เหี้ยไม่เผาต้นไม้มันเป็นโกโจไงวะนักวางเพลิง เชี่ยบ้านลุกเป็นไหม้เลย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดองศากันสองร้อยแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรพลาดนี่ อะไร <laughs> โอ้หัวไหม้เลย โอ้ my god เอาสระไปที่ลาวาแล้วทำไมมันกระตุกวะ สระที่ลาวานี่กูต้องหาลาวาในเกม Minecraft ใช่ไหม เออท่านพระเจ้ายมบาลช่วยเอา เรียกให้ผมหน่อย แซบ เออท่านยมบาลผมขอสระ ขอลาวาที่มีสระเหมือนดวงพันพันดวงอาทิตย์หลายเท่าอะไรนะ โอ้ลาวาเถอะโอเคเลย โอ้เยี่ยมเลย โอเคบาย แตก โอ้โห อืมได้แปดร้อยยี่สิบห้าองศา บ้าแล้วนะอีชาย บ้าไปแล้ว เอาเหี้ยมันมันพิมพ์อะไรวะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดองศา โอ้ my god ลูกยังป่วยนี่ ใช่ไหมครับพ่อ เอ้ยเดี๋ยวพ่อคิดผิดไปลูกยังยังโอเคนี่ อืมฉันว่าไม่มีอะไรพูดแล้ว นี่ก็ต้อง เครื่องคอมพิวเตอร์บ้าบอ บางทีทีวีอาจจะช่วยได้ ไว้ก่อนสิ อืมหาทีอะไรบางอย่าง เอาต้องการให้มันร้อนออกลงไม่ไม่ไม่เอาฮัลโหลฮาตาลินั่น อยู่ เอา รถดับเพลิงมาเผาอ่ะ แล้วก็เอารถบัส ถ้าคุณพลาดรถบัสคุณไม่ต้องสายหรอก นี่เอออะไรเนี่ยเผามังกร เผามังกรอืมเบอร์ โอเค จะได้กดข้ามอ่ะ อืมมีเสียงวัว อะไร มิสเตอร์ดากอนดีแค อืมมีใครเรียกอ่ะอ้อสงสัยว่า พ่อต้องไปทำงานเดี๋ยว ทำงานเดี๋ยวถ้าอ่านเสร็จ อืมตอนนี้ ต้องไปให้คีย์ดีกว่า โอ้โหกับคีย์เด็กด้วย เอาละดูเหมือนว่ามีคนจะสั่งใช่ไหมที่ให้เราเผาบ้านแม่งบ้านเผาไหม้หมดเลยเอาละกดค้าง โอ้ ไอ้ที่มันขี่เด็กกี่ตัวเนี่ยโอเคเสร็จละเอานี้ก็กลับไปอ่านนิทานได้ โอ้สองพันองศา สามพันยี่สิบสองจุดเจ็ดองศา ไม่ต้อง มึงไม้พังไม่มีอะไรต้องพลาดแล้วนี่ เออ เออจะไม่มีอะไรทางเหลือแล้วให้เราทำอะไรเนี่ย ต้องเลือกอะไรทั้งนั้นเออ ใช้เชี่ยหนึ่งดวงพระอาทิตย์ <laughs> นี่สินะที่เราเอาละ เออนี่มันเวลาของฉันละ อืม นี่มึงต้องดูว่าพ่อมึงมึงจะป่วยเหรอ เฮ้ย ไอ้ไม่วันไป โอ้โหเริ่มช้าด้วย ไม่วัน ฉันไม่มีวันไป ต้องไปยังไงยิ่งเพิ่งวันจันทร์ ฉันไม่อยากตายที่นี่ ฉันไม่อยากทรมานในโรงเรียน อืมอื แต่ ห้าพันห้าสิบห้าพันห้าร้อยองศา ได้ครับ เออพ่อครับ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว แปดแปดพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดองศา แม่งเจอไปแล้ว กูตาย โอ้ ลูกพูดถูกทั้งหมดเลยนี่ เมื่อกี้ลูกมีไข้ระดับปานกลาง ถ้างั้นลูกควรจะอยู่บ้านนะ โอเคครับพ่อ Yes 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 Good ending โอ้ เออ <laughs> โลกแตก อย่างน้อย คุณเนี่ยต้องไม่ต้องไปโรงเรียนเพราะโลกแตกแล้วไอ้เหี้ยกูตาย เออเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องทั้งหมดของต้องการ Need more Heat กับ Need more Cold ครับ ขอบคุณที่เล่นครับ อ่าได้เลยพี่